นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จัตตาโรเมภิกขเวทูปาระหา กะตะเมจัตตาโรตถาคโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธทูปาระโห ปัจเจกพุทโธทูปาระโห ตถาคตสาวโกทูปาระโห ราชาจักวัตติทูปาระโห อิเมโคภิกขเวจัตตาโรทูปาระหาติ บัดนี้ จะได้รับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในบรมบูชากถา เพื่อฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี เนื่องในมหามงคลสมัย อนุรูปการบำเพ็ญบุญญกิจปรารภการทอดถวายผ้าป่า เพื่อสมทบทุนสร้างมหาจุฬามณีเจดีย์ พุทธชยันตีพระเทพเมธีอนุสรณ์ เราท่านเวไนยนิกรจึงมาประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน ในที่นี้ มีท่านอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดร.พระมหามิตรทิตปัญโย ผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา เป็นประธานในพิธีอันสำคัญ พร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการพนักงานเจ้าหน้าที่ พ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้มาแสดงออกซึ่งความสมัครสมานเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในอันที่จะกระทำกิจอันใดอันหนึ่งให้สำเร็จลุล่วงตามมโนปณิธานดังได้ดำริไว้ ฝ่ายสงฆ์มีคณาจารย์เจ้าหน้าที่ระดับบัณฑิตศึกษา พร้อมด้วยผู้บริหารและพระเถระล้วนแล้วแต่เป็นพระวิทยาจารย์ของอาตมะ จึงกราบขอโอกาสพระเถราจารย์ทุกรูปเพื่อจะได้แสดงธรรมในบั้นต้น เนื่องด้วยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์นี้ ได้จัดการเตรียมการศึกษาสืบพระราชปณิธานแห่งองค์สมเด็จ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งยังพระชนชีพอยู่ ทรงสถาปนาให้ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ ประการสำคัญที่เราท่านทั้งหลายจะพึงตระหนักได้เป็นทิฏฐานุคติ ได้แก่หลักธรรมก็คือการบูชา อันได้แก่การให้ความเคารพเทิดทูน สรรเสริญซึ่งคุณของพระรัตนตรัย กล่าวอีกนัยยะหนึ่งได้ว่า ความเพียร เป็นลักษณะเฉพาะของพระพุทธศาสนา ดังมีนาม เรียกลัทธิปฏิบัตินี้ว่า พระพุทธศาสนาเป็นกรรมวาทะ เป็นกิริยวาทะ และเป็นวิริยวาทะ ดังนั้น การบูชาที่มีธรรมเนียมปฏิบัติอย่างลัทธิเทวนิยมเช่นการบูชานี้ ย่อมเป็นเหตุให้ฉงนสงสัย ในคำสั่งสอนของพุทธศาสนาในยุคปัจจุบัน เนื่องจากปรากฏมีสถานวัตถุสิ่งปลูกสร้างเจริญหูเจริญตา ผิดกับศีลธรรมจรรยาของเหล่าสาวก นะ ดังนั้นขอวิสัชนากล่าวถึงหัวข้อธรรมในวันนี้ ซึ่งท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พลเผ่าเพ็งวิภาส หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงพุทธศาสนา 101.75 เมกะเฮิรตซ์ ได้ถวายโจทย์มา เกี่ยวกับบรมบูชา ว่าการบูชาอย่างไรถือว่าเป็นการบูชาอันยอดเยี่ยม ในที่นี้เนี่ย อาตมาก็ได้ไปสืบเสาะข้อมูลทางวิชาการ เบื้องต้นก็ตั้งแต่ปฐมภูมิกล่าวคือพระไตรปิฎกที่เราท่านทั้งหลายรู้จักกันดี รวมไปถึงมติเถราจารย์ทั้งหลาย นักวิชาการร่วมสมัยในที่นี้มีพระเดชพระคุณ ศาสตราจารย์ดร.พระพรหมบัณฑิต ท่านก็ได้วิสัชนาเป็นที่เรียบร้อย ทราบว่าความนี้กระจ่างแน่นอนในเมื่อศาสตราจารย์ดร.ได้ถวายวิสัชนา ให้แต่ละรูปท่านได้เข้าใจ ว่าการบูชาแท้ที่จริงแล้วพุทธศาสนานั้นมีอยู่สองนัยยะปฏิบัติ นะปรากฏมีอยู่ในมหาปรินิพพานสูตร อันนี้มีข้อความวิสัชนาชัดเจน นะว่าหนึ่งคืออามิสบูชาการบูชาด้วยข้าวของ การบูชาด้วยธูปเทียนดอกไม้เครื่องของหอมเหล่านี้เป็นต้น ประการที่สอง คือธรรมาธรรมปฏิปฏิบูชา นะการบูชาด้วยการปฏิบัติหรือปฏิปฏิบูชา การปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้ชื่อว่าเป็นการบูชา ทั้งนี้การเทศนาในวันนี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อการ สร้างมหาเจดีย์ ของมหาจุฬาที่มีนามว่ามหาจุฬามณีเจดีย์ พุทธชยันตีพระเทพเมธีนุสรณ์ คนทั้งหลายก็จะเกิดความขัดข้องหมองใจว่าเอ๊ะ มหาจุฬาพาพวกเราทำนี้ จัดเป็นอามิสบูชาหรือไม่ จะเป็นการบูชาเพียงเฉพาะเบื้องต้นหรือไม่ จะไม่ทำไปจะเป็นการบูชาที่ไม่ยังประโยชน์ในสัมปรายิกัตถประโยชน์ และปรมัตถประโยชน์คือพระนิพพานให้แจ้งหรือไม่ ดังนั้น ข้อนี้อาตมาภาพเองจึงอยากจะขอวิสัชนา กล่าวแก้ความสงสัยตัวนี้ให้ท่านพุทธบริษัทให้รับทราบโดยพร้อมเพรียงกันว่า แท้ที่จริงแล้วการสร้างมหาเจดีย์นั้น มีวัตถุประสงค์เช่นไร ดังหัวข้อพระบาลีที่อาตมาได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทว่า จัตตาโรเมภิกขเวถูปารหาเป็นต้น นะความข้อนี้มาในพระสูตรเดียวกันกับการบูชาที่ท่านศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระพรหมบัณฑิตได้ยกขึ้น นะ เป็นบทเดียวกันเป็น พระสูตรเดียวกันชื่อว่ามหาปรินิพพานสูตร เป็นพระสูตรว่าด้วยการเดินทางเข้าสู่มหาปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะพระพุทธเจ้าเนี่ยกล่าวไว้ถึงการบำเพ็ญ การจะปฏิบัติต่อพระบรมศพอย่างไร เบื้องต้นนั้น พระอานนท์เนี่ยเข้าไปทูลถามพระพุทธเจ้า ว่ากระผมเนี่ยพวกเราทั้งหลายเนี่ยจะทำอย่างไรกับพระบรมศพ พุทธเจ้าบอกเธอทั้งหลายอย่าได้เป็นกิจกระวนกระวายเกี่ยวกับศพของเรานะพุทธเจ้าบอกบ่ต้องเป็นห่วง <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับบรมศพของพระองค์ พระอานนท์ก็มีวิสัชนาถามไปอีกนะมีปุจฉาถามไปอีกมีคำถามไปอีกว่า แล้วพวกเขานี่ก็คือพุทธบริษัทที่เหลือเนี่ยก็คืออุบาสกอุบาสิกา เป็นต้นว่า เจ้ากษัตริย์ พวกมัลลกษัตริย์เนี่ยจะทำอย่างไรกับพระบรมศพเล่านะในเมื่อพระเจ้าพระสงฆ์ไม่มีกิจอันควรที่จะกระทำต่อพระบรมศพแล้วเนี่ย บริษัทเหล่าอื่นมีอุบาสกอุบาสิกาเป็นต้นเนี่ยจะทำอย่างไรต่อพระบรมศพ นะ สิเฮ็ดจังใดดีเนี่ยนะ บ่ให้พระบรมศพสมพระเกียรติ พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าเธอทั้งพวกเขาทั้งหลาย นะพวกเขาทั้งหลายพึงกระทำศพพึงกระทำแก่บรมศพ เยี่ยง จักรพรรดิราชนะในที่นี้เนี่ยท่านยกมาไว้ว่าหากผู้คนทั้งหลาย จะพึงปฏิบัติแก่สรีระของเราแล้วไซ ก็ให้เอาอย่างราชประเพณีแห่งพระมหาจักรพรรดิ กล่าวคือห่อพระสรีระพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าใหม่ แล้วซับด้วยสำลี แล้วห่อด้วยผ้าใหม่โดยอุบายนี้ ห่อพระสรีระพระจักรพรรดิด้วยผ้า500คู่ แล้วเชิญพระสรีระลงในรางเหล็กเต็มด้วยน้ำมัน ครอบด้วยรางเหล็กอื่นแล้วกระทำจิตกทานด้วยไม้หอมล้วน ถวายพระเพลิงพระสรีระแห่งพระเจ้าจักรพรรดิสร้างสถูปของพระเจ้าจักรพรรดิไว้ที่ทางสี่แพร่ง นะ เขาปฏิบัติในสรีระพระเจ้าจักรพรรดิด้วยประการชนี้แล พวกกษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิตเป็นต้นพึงปฏิบัติในสรีระแห่งตถาคต เหมือนที่เขาปฏิบัติพระสรีระต่อพระเจ้าจักรพรรดิ แล้วว่าสุดท้ายขาดไปเสียไม่ได้คือพึงสร้างสถูปของพระตถาคต ไว้ที่หนทางใหญ่สี่แพร่ง ชนเหล่าใดจักยกขึ้นซึ่งมาลัยของหอม หรือจุนจักอภิวาท หรือจักยังจิตให้เลื่อมใสในสถูปนั้น การกระทำเช่นนี้จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสร้างความสุขแก่ชนเหล่านั้นสิ้นกาลนาน ดังนั้นเนี่ยถ้อยคำที่พระองค์ได้ยกขึ้นแก่พระอานนท์นั้น การสร้างสถูป นะการสร้างสถูปนั้นเป็นพุทธประสงค์อันหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้ายกขึ้นมา เพื่อที่จะให้ประชาชนได้พัฒนาตัวเองเนี่ยเมื่อเห็นวัตถุแล้วไม่ติดในวัตถุยกขึ้นสู่อนุสรณะนะครับ ยกขึ้นสู่ การเจริญอนุสติ กล่าวคือพุทธานุสติเป็นต้น ทั้งนี้ก็ยังได้ กล่าววิสัชนาไปถึงถูปารหบุคคล4ประการ 4ประการดังนี้ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ว่าดูก่อนอานนท์ ถูปารหบุคคล4จำพวกก็คือ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่ง พระอรหันตสาวกหนึ่งและพระเจ้าจักรพรรดิหนึ่ง แล้วประโยชน์ไรเล่าที่จะสร้างถูปารหบุคคลเหล่านี้ สร้างสถูปให้ถูปารหบุคคลเหล่านี้ สิ่งที่สร้างไปแล้วเนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างไร นะ การสร้างสถูปนี้ นะพวกเขาย่อมยังจิตใจให้เลื่อมใสในสถูปนั้นแล้ว เบื้องหน้าแต่ตายเพราะการแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์ข้อนี้แล พระตถาคตอรหัตสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นถูปารหบุคคล นะในถูปารหบุคคลพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ชัดเจนนะ ว่าการบูชาถูปารหบุคคลเนี่ยเป็นไปเพื่อประโยชน์ กล่าวคือสัมปรายิกัตถประโยชน์ แต่ไปไปมามาคิดไปคิดมาแล้วเนี่ย การเข้าถึงสัมปรายภพที่ดี ก็ยังไม่ใช่จุดมุ่งหมายที่สำคัญอีก นะตัวนี้ก็ต้องสงสัยเข้าไปอีกว่า ไอ้แท้ที่จริงแล้วการสร้างเจดีย์เนี่ยนะครับ จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ในทางสวรรค์หรือสัมปรายิกัตถะอย่างเดียวหรือไม่ อีกนัยยะหนึ่งที่สำคัญนะที่มหาจุฬาเรากำลังทำอยู่ ในขณะนี้คือการ เร่งสร้างปฏิบัติหรือ สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ ดังนั้นมหาจุฬามณีเจดีย์จึงไม่ใช่เจดีย์ธรรมดา แต่เป็นอาคารสารสนเทศที่รวมเอาองค์ความรู้พุทธศาสนา ที่อยู่ในภูมิภาคอินโดจีนผนวกเข้าไปด้วย กล่าวคือสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่ปูชนียสถานเท่านั้น แต่เป็นสิกขาลัย เป็นสถานที่ปฏิบัติขัดเกลาเป็นสถานที่ให้การศึกษาแก่พระเจ้าพระสงฆ์ ดังนั้นเนี่ยถ้าสาวความไปแล้วเนี่ย ให้มันยาวเข้าไปอีก ตั้งแต่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระเป็นต้น ว่าเหตุไรท่านถึง สถาปนาสรรสร้าง มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยขึ้นมา
เขียนชื่อตำแหน่งให้ผมหน่อยผมจะได้ถวาย
ให้เป็นองค์กรการศึกษาของคณะสงฆ์
การอะไรการ
ก็เพราะเหตุประการดังนี้ เพื่อการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะซึ่งการให้การศึกษานี้เองเนี่ยแหละจัดเป็นบรมบูชา นะการให้การศึกษานี้จัดเป็นบรมบูชา กล่าวคือให้ปริยัติศาสนา นะให้พระเจ้าประสงค์ได้ดวงตาเห็นธรรมได้ศึกษาพระไตรปิฎกเป็นต้น หลายท่านหลายคนเข้ามาเรียนพุทธศาสนาแล้วน้อยคนที่จะ มาเรียนรู้พระไตรปิฎก นะน้อยคนมาก ทำไมถึงเรียกว่าน้อยคนเพราะว่าการศึกษาพระไตรปิฎกนี้ นะ ปัจจุบันมีพระราชปุจฉาของล้นเกล้ารัชกาลที่10ถึงคณะสงฆ์ว่าจะเรียนบาลีอย่างไรให้เข้าถึงพระไตรปิฎก หากพิจารณาวิเคราะห์โดยเด็ดขาดแล้วนี่ ในหลักสูตร บาลีศึกษาที่ปรากฏมีในปัจจุบันนั้น เป็นหลักสูตรที่ กล่าวคือยังใช้หลักสูตรพระอรรถกถาจารย์อยู่ นะดังนั้นจะให้เข้าถึงพระไตรปิฎกนั้นเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล ซึ่งมหาจุฬานั้นเห็นจุดนี้และช่องนี้เป็นสำคัญ ปัจจุบันมหาจุฬาลงกรณ์เรามีวิชาคือพระไตรปิฎกศึกษาเนี่ย ผนวกอยู่ ในหลักสูตร นะเป็นข้อบังคับเด็ดขาดว่าให้นิสิตทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตก็ตาม คฤหัสถ์ก็ตามต้องเรียนพระไตรปิฎกเป็นสำคัญ อย่างท่านอาจารย์พลเผ่าเพ็ญวิภาสเนี่ยบรรยายรายวิชาวินัยปิฎกศึกษาเป็นต้น นะ นอกจากจะเรียนรวมแล้วก็ต้องไปเรียนแยกหัวข้ออีกนิสิตต้องเรียนวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎก และอภิธรรมปิฎก ดังนั้นเนี่ยเรื่องของปริยัติศาสนามีพระไตรปิฎกเป็นต้นมหาจุฬานั้นส่งเสริม นะตั้งแต่สมัยท่านเจ้าคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระ ซึ่งท่านได้สร้างมหาวิทยาลัยนี้ การสร้างมหาวิทยาลัยก็ดี นะจัดว่าเป็นการปฏิปฏิบูชา เป็นการบูชาอย่างยิ่ง เนื่องด้วยทำให้ผู้คนนั้น ได้ศึกษาเรียนรู้พุทธศาสนาเป็นปฐมสำคัญ ทุกวันนี้เราจะเห็นได้จากข่าว ออกมาในโลกมากมายว่า มีข่าวเป็นล้นพ้นเกี่ยวกับพระเจ้าพระสงฆ์ในแง่ต่างๆอย่างเรื่องการบูชาด้วยการเอาชีวิตตนเองเป็น ไปแลกกับการบูชา ดังมีข่าวอยู่เมื่อ 2-3 เดือนก่อน ว่ามีพระที่ท่านสิกขาแล้วเนี่ยนะท่านให้การว่าสิกขาแล้ว ได้นำเอากิโยตินเนี่ย มาปาดคอตัวเอง นะมาปาดคอตัวเอง เพื่อหวังปัจเจกโพธิญาณ เป็นอามิสบูชา ข้อนี้เนี่ยให้ผลเป็นประการใดเนี่ยถ้าเราพิจารณาวิเคราะห์อย่างดีแล้วเนี่ย บุคคลที่จะไปเป็นปัจเจกพุทธะได้ต้องอาศัยบารมี30ทัศ นะต้องอาศัยบารมี30ทัศให้ครบถ้วน ดังนั้นการบูชาโดยการพลีกรรมตัวเองเนี่ย ไม่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในทางพุทธศาสนา ไม่เป็นองค์ประกอบเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง ดังนั้นมหาจุฬาลงกรณ์ของเรา นะครับโดยการนำของท่านเจ้าคุณพระโสพลพระธรรมบัณฑิต และโดยความเห็นชอบของหลวงพ่อ พระเทพเวที ขอไปพระเทพเมธีในตอนนั้น จึงดำริให้มหาจุฬาสร้าง มหาจุฬามณีเจดีย์พุทธชยันตีพระเทพเมธีนุสรณ์ เพื่อประโยชน์การใดเพื่อประโยชน์ทางด้านการศาสนา เพื่อประโยชน์ทางด้านการศึกษา นะบางคนบอกว่าพุทธศาสนาเนี่ยมีคำสอนที่เฉพาะเจาะจงไปในเรื่องการปฏิบัติในเรื่องของด้านจิตใจ แต่ถ้าเราไปดูดีๆแล้วเนี่ย พิจารณาโดยรอบแล้วเนี่ย จะพบเห็นได้ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยกล่าวในมหาปรินิพพานสูตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังเวชนียสถาน4ตำบล นะ สังเวชนียสถาน4ตำบลก็ดี เรื่องถูปารหบุคคลก็ดี ทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยยึดโยงมา ในเรื่องการสร้างถาวรวัตถุ นำไปสู่พุทธศิลป์ ที่ปรากฏมีในสมัยหลังไม่ว่าจะสมัยแผ่นดินพระเจ้าอโศกมหาราช ที่ท่านได้ตามไปสร้าง สังเวชนียสถานและสถานที่สำคัญให้เป็น บริโภคเจดีย์ นะ การกระทำอย่างนี้นั้นจะถือว่าเป็นอามิสบูชาอย่างเดียวได้หรือไม่ นะท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตเนี่ยท่านได้กล่าวไว้ชัดเจนว่าแท้ที่จริงแล้วการปฏิบัติบูชามีอยู่สองระดับ หนึ่งคือระดับพระ สองก็คือระดับโยม ระดับพระมีอะไร ระดับพระก็มีศีลสมาธิปัญญาเป็นต้น นะ ระดับของพระคุณเจ้าเนี่ยมีศีลสมาธิเป็นปัญญาเป็นต้น มีการเจริญอริยมรรคมีองค์8เป็นต้น แต่ถ้าระดับของโยมเล่าจะเป็นอย่างไร นะเราเรียกภาษานี่ว่าธรรมาธรรมะปฏิบัติ ธรรมานุธรรมปฏิบัติคือการปฏิบัติธรรมตาม ความสมควรแก่ธรรม เป็นต้นว่าทานศีลภาวนา บุรุษบุคคลผู้มีทานศีลภาวนาก็ได้ชื่อว่าปฏิบัติบูชา การกระทำตามถ้อยคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา ปฏิบัติตามโอกาสอันควร ปฏิบัติตามโอกาสอันชอบ เดี๋ยวนี้มี ปรากฏการณ์อันหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ก็คือคนนับถือศาสนาน้อย นะ คนเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะฉันนับถือศาสนาไปเพื่ออะไร ล่าสุด 2-3 วันก่อนเนี่ยมีคนโยมทักมาถาม บอกว่าพระอาจารย์ กับผมไม่นับถือศาสนาผมจะเป็นคนดีได้หรือไม่ว่าอย่างนั้น นะ ผมจะเป็นคนดีได้หรือไม่ ก็ต้องย้อนเข้าไปถามว่าคนดีที่นิยามเนี่ยมันหมายถึงอะไร ถ้าเราไปดูเบื้องต้นจริยวัตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย นะพระพุทธเจ้าจะไม่บังคับให้ชาวประมงเลิกตกปลา ในที่นี้เราจะเห็นเหตุการณ์สำคัญก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยพระสารีบุตร นะ ท่านพระสารีบุตรเนี่ยได้ไปให้เป็นจศีลกับชาวประมง นะ เอาศีลหาไปให้คนตกป่า เอาศีลหาไปให้คนตึกแหอีแม่ ปรากฏว่าคนตกปลาคนตึกแหหรือว่าชาวประมงเนี่ยนะ ไม่สามารถที่จะรักษาศีลได้ แต่ที่ท่านรับศีลประคองอัญชุลีว่ามายังพันเตวิสุงวิสุงเนี่ยนะเพราะว่าเกรงใจหลวงพ่อ <laughs> เกรงใจท่านพระสารีบุตร นะเพราะพระสารีบุตรเนี่ยเป็นมือขวาของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมเสนาบดี ปรากฏว่าท่านก็ต้องรับศีลไป แต่ว่ารับศีลไปแล้วก็ไป ดึกแหไปใส่ไซ เหมือนเดิม พระสารีบุตรเนี่ยท่านก็เลย เรียกมากล่าวตักเตือนว่าเธอทั้งหลายเนี่ยรับศีลไปแล้วเหตุใดไม่ปฏิบัติ นะพระสาวกทั้งหลายพอเห็นพฤติกรรมของท่านพระสารีบุตรแล้วก็เกิดความฉงนสนเท่ ว่าเอ๊ะนี่พระอาจารย์ของเราเป็นอย่างไร นะ ทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ท่านพระพุทธเจ้าก็ได้กล่าววิสัชนาว่าโอ้นี่อดีตชาติก็เป็นอยู่อย่างนี้ พระสารีบุตรนี้มีอุปนิสัยมาอย่างนี้ นะสมัยแต่ก่อนพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านก็ไปสอนอาจารย์ สอนอาจารย์เห็นอาจารย์ไปสอนชาวประมงอย่างเงี้ยท่านก็ไปสอนอาจารย์ บอกว่าเนี่ย ท่านก็ไปนั่งอยู่หน้าผาท่านก็เอาหินโยนลงไปในหน้าผา พออาจารย์ท่านเดินมาพระสารีบุตรในอดีตชาติเดินมาบอกว่า นี่ทำอะไร นะผมเนี่ยกำลังจะถมหน้าผาว่างั้น จะถมได้ยังไงก็หินผมนี่แหละโยนลงไปเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันอาจจะเป็นไปได้มากกว่าอาจารย์ไปสอนคนอื่นเลิกตกปลา <laughs> พอเขาตกปลาเป็นอาชีพเขาเลี้ยงชีพด้วยการตกปลา ดังนั้นความดีในพุทธศาสนานั้น นะขอให้เราท่านทั้งหลายได้เป็นภาระในจิตใจว่าโอ้ความดีต้อง1 2 3 4ความดีต้องมะยังพันเตวิสุงวิสุงเท่านั้น แต่ที่จริงแล้วความดีก็คือการทำจิตใจของตนเนี่ยให้มีเจตนาที่ดี และปฏิบัติต่อคนรอบข้างอย่างดี ดังมีคุณธรรมอันหนึ่งที่เรียกว่าสังคหวัตถุสี่ นะคุณธรรมคือการอยู่ร่วมกัน ฉันพี่น้อง นะคุณธรรมข้อนี้เนี่ยไม่ได้กล่าวถึงว่า ศีลข้อที่1ศีลข้อที่2บางคนเห็นศีลแล้วใจหายนะไม่กล้าเข้าวัด วันนี้ฉันจะไปทำผิดศีลไหมบาป แท้ที่จริงแล้วฆราวาสธรรมก็มี การอยู่ร่วมกันฉันพี่น้องสังคหวัตถุสี่ก็มี นะทิศหกก็มีคุณธรรมเหล่านี้เป็นของดีทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยมหาจุฬาลงกรณ์จึงอยากที่จะเป็นสื่อ กลางชุมชนที่จะบริการวิชาการด้านพุทธศาสนานี้ ในวาระอันสำคัญท่านทั้งหลายในช่วงวิกฤตการณ์โควิดที่แพร่ระบาดเข้ามา ทางมหาจุฬาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจมีการถ่ายทอดสด เพื่อที่จะถวายวิสัชนาธรรมไปถึงญาติโยมที่อยู่ทางบ้าน นะให้คนที่อยู่ทางบ้านได้อุ่นใจเมื่อเช้านี่ก็โทรเข้ามา 2-3 สายบอกพระอาจารย์วันนี้เทศหรือเปล่า นะก็บอกเทศเมื่อวานไปรับวัคซีนมาท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิทยาทองดีก็ไปฉีด นะไปหลายรูปเลยไปรับวัคซีนมาเรียบร้อยแล้วไม่มีอาการข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น นะดังนั้นคนที่อยู่ทางบ้านก็ต้องระวังตัว นะระวังตัว ระวังตัวในที่นี้ก็อย่าไป ออกไปนอกบ้านตอนนี้นะโดยไม่จำเป็น นะรักษาชีวิตของตนเองเพื่อความรับผิดชอบในสังคม นะถือว่าเป็นการสงวนชีวิตตัวเองไว้เพื่อที่จะได้ทำความดีต่อไป เราท่านทั้งหลายวันนี้ ในส่วนของการบูชาอาตมภาพได้กล่าวไปในเบื้องต้นว่าการบูชานั้นมีอยู่สองลักษณะ หนึ่งคืออามิสบูชาสอง ก็คือการปฏิบัติบูชา การปฏิบัติบูชานี้ถือเป็นยอดแห่งการปฏิบัติของการบูชา การที่มหาจุฬา ได้พาเราท่านทั้งหลายมาสร้างมหาจุฬามณีเจดีย์ พุทธชยันตีพระเทพเมธีนุสรณ์นี้ เพื่อที่จะให้เราท่านทั้งหลายได้ใช้มหาเจดีย์เป็นสื่อกลาง ในการปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อบรมสั่งสอนของเรา แก่ตัวแก่ตนของเรามา ดังนั้นวันนี้อาตมาภาพ ได้ใช้เวลาพอสมควร เทศนาวสาเนในอวสานการนั้นเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา ด้วยเดชานุภาพพระศรีรัตนตรัยดลบันดาล ขออุปัทวันตรายและอุปสรรคศัตรูทั้งหลาย จงอย่าบังเกิดถูกต้องพ้องผ่านประเทศไทย ในการไหนๆจงบำราปราศนาการไกล ด้วยประการทั้งปวงขอความเป็นผู้ไม่มีโรค ความสุขสำราญความเป็นผู้มีอายุยืนนาน ทั้งความสวัสดีในที่ทุกสถาน จงบังเกิดมีแด่เหล่าพุทธบริษัทผู้มีจริยวัตรอันงดงาม สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนัตยสมิงสัมปสาธนเจตโส ขอผลที่กล่าวแล้วจงเป็นผลสำฤทธิ์จงเป็นผลสำฤทธิ์ จงเป็นผลสำฤทธิ์แด่ท่านทุกรูปทุกท่านผู้มีมนัสเลื่อมใสในพระรัตนตรัย สมประสงค์ทุกประการแสดงพระธรรมเทศนา ในบรมกถา สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้